นิทานเรื่องบุญกฐินแห่งความสุข ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มชื่อนายสุชาติ ที่เป็นคนใจดีและมีน้ำใจ ทุกๆปีเขาจะเข้าร่วมทำบุญกฐินที่วัด เพื่อช่วยสร้างโบสถ์ใหม่ให้กับชาวบ้าน ปีนี้สุชาติได้ตั้งใจว่าจะทำบุญกฐินให้ดีที่สุด วันหนึ่ง ในขณะที่การทำงานที่สวนของสุชาติ สุชาติได้พบกับคุณยายทอง ซึ่งเป็นคนแก่ที่อยู่คนเดียวในหมู่บ้าน คุณยายเล่าให้เขาฟังว่า โบสถ์เก่าของวัดนั้นชำรุดและต้องการการซ่อมแซมอย่างเร่งด่วน แต่ไม่มีเงินทุนเพียงพอ สุชาติจึงตัดสินใจที่จะช่วยเหลือและเริ่มเก็บเงินออมจากการทำงาน และแบ่งปันสิ่งของที่มีให้กับคนในหมู่บ้าน เมื่อใกล้ถึงวันทำบุญกฐิน สุชาติได้รับข่าวว่าคุณตาหมึก ชายชราที่เคยช่วยสุชาติเมื่อเขายังเด็ก คุณตากำลังเจ็บป่วย และต้องการเงินรักษา สุชาติไม่ลังเลที่จะใช้เงินส่วนหนึ่งจากการทำบุญกฐิน เพื่อช่วยคุณตาหมึก ถึงวันทำงานบุญกฐิน สุชาติได้จัดเตรียมเครื่องบริจาคและเสื้อผ้าใหม่ๆ เพื่อมอบให้กับวัด พร้อมทั้งนำเงินที่ออมไว้ไปทำบุญด้วย เมื่อเขามาถึงวัด ก็ได้พบกับชาวบ้านมากมายที่มาร่วมกันทำบุญ ระหว่างพิธีทำบุญ สุชาติสังเกตเห็นเด็กหญิงคนหนึ่ง นั่งอยู่มุมหนึ่งของวัด เธอมีหน้าตาที่ดูเศร้าหมอง สุชาติจึงเข้าไปสอบถามว่า หนูทำไมถึงมานั่งเศร้าที่นี่ล่ะลูก เด็กหญิงตอบว่า หนูไม่มีเสื้อผ้าใหม่ที่จะไปทำบุญกฐินกับคนอื่นๆ เมื่อได้ยินเช่นนั้น สุชาติจึงรู้สึกสงสาร และรีบไปเอาเสื้อผ้าใหม่ที่เขาเตรียมมาสำหรับการทำบุญ คืนนี้เขาจะมอบให้เด็กหญิงแทน เพราะเขาเชื่อว่า การทำบุญกฐิน คือการแบ่งปันความสุขให้กับคนอื่น เด็กหญิงยิ้มอย่างมีความสุข เมื่อได้รับเสื้อผ้าจากสุชาติ ขณะเดียวกัน ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ ก็รู้สึกประทับใจในน้ำใจของเขา หลังจากพิธีทำบุญ สุชาติและชาวบ้านต่างก็ร่วมกันก่อสร้างโบสถ์ใหม่ มีการวางอิฐและปูน ซึ่งทุกคนช่วยกันทำงานอย่างสนุกสนาน โดยที่นายสุชาติเป็นผู้นำการทำงาน ทุกคนต่างรู้สึกถึงความสามัคคีและมีความสุขในการช่วยเหลือกัน ขณะที่ทุกคนทำอยู่นั้น เกิดพายุฝนตกมาอย่างกระทันหัน ทำให้ทุกคนต้องหลบเข้าไปในโบสถ์เก่าที่ชำรุด แต่ในช่วงเวลาที่ไม่คาดคิดนั้น น้ำก็เกิดท่วม และได้พัดโบสถ์เก่าไป แต่ชาวบ้านกลับไม่ท้อแท้ พวกเขาตัดสินใจที่จะทำโบสถ์ใหม่ให้เสร็จในเร็วที่สุด สุชาติได้พูดกับทุกคนว่า เขาจะไม่ยอมให้พายุมาทำให้เราหยุด เราจะร่วมมือกันสร้างโบสถ์ใหม่ให้สำเร็จทุกคน จึงมาร่วมมือกันอีกครั้ง และในที่สุด โบสถ์ใหม่ก็เสร็จสมบูรณ์สวยงามและแข็งแรง ในวันเสร็จสิ้นการก่อสร้าง ชาวบ้านได้จัดงานทำบุญกฐินใหญ่อีกครั้ง เพื่อเฉลิมฉลองให้กับโบสถ์ใหม่ ทุกคนต่างมีความสุขและรู้สึกภูมิใจ ในความสำเร็จที่เกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือและมีน้ำใจต่อกัน นิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิด การทำบุญกฐินไม่ใช่เพียงแค่การถวายเงินหรือสิ่งของ แต่ยังเป็นการแบ่งปันความสุขและน้ำใจที่มีให้แก่ผู้อื่น การช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามยาก เป็นสิ่งที่สำคัญ และทำให้เราสามารถเผชิญหน้ากับอุปสรรคได้อย่างมีพลัง และการทำความดีนั้นเป็นการสร้างคุณค่าในชีวิต ที่จะนำพาความสุขมาสู่ตัวเองและคนรอบข้าง